เฮลั่น เอ๋มิรา ยิ้มร่าประกาศข่าวดี ได้สิทธิ์ดูแลลูกภายใต้อำนาจปกครองฝ่ายเดียว ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมยังให้ความสนใจสำหรับเรื่องของเอ๋มิรากับอดีตสามีครูไพบูลย์กรณีที่ก่อนหน้านี้ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอ๋มิราได้ขอเพิกถอนการดูแลบุตร ทางเจ้าหน้าที่สถานพินิจได้ถามเอเรื่องการใช้ชีวิต รายได้ทำไมอยากขอเพิกถอนบุตร เอก็บอกว่าเราทำงานแล้วเป็นเจ้าของแบรนด์มีรายได้แล้ว มีช่วงหนึ่งไม่ได้อยู่กับลูก ตั้งตัวไม่ได้ก็เจ็บปวด พอเราตั้งตัวได้อยากดูแลลูก จึงขอให้ทนายเก่ง ฟ้องเพิกถอนการดูแลบุตร และให้บุตรมาอยู่ในความดูแลของเอ ล่าสุดใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของทนายเก่ง นฤบดินทรา ได้แท็กชื่อของเอ๋มิรา พร้อมภาพและข้อความที่เป็นเรื่องน่ายินดี โดยระบุข้อความว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ สายแนนได้อยู่ภายใต้อำนาจปกครองของเอฝ่ายเดียว ข่าวดีของพวกเรามันต่างกัน ถ้าจริงดังที่วิเคราะห์ พ่อยอดนักรัตนกวี คุณมาก ฟ้ามีตา เอ๋มิรา ทนายเก่งเพื่อไทย ท่ามกลางเหล่าแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับเอ๋มิรากันเป็นจำนวนมากค่ะ